สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่นะคะป่าตองค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอร้านอาหารอีกหนึ่งร้านที่เรามา สำรวจดูนะคะ ในป่าตองว่ามีร้านไหนเปิดบ้างนะคะ เราได้พบอยู่หนึ่งร้านค่ะที่อร่อยมากแล้วก็สะอาดสะอ้านน่าทานมากเลย ถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวท่านไหนมาที่ป่าตองแล้วนะคะ อยากจะนะคะหาร้านอาหารที่อร่อยอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยทานนะคะ แวะได้แวะได้ที่นี่เลยนะคะ โอเคค่ะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงข้ามกับตึกนี้ นะคะ เนป เนปอะไรนะเนปทูน่าเหรอเนปทูน่าโฮเทลนะคะ กับตึกนี้นะคะ อยู่ตรง นะคะ The Royal Paradise ตรงนี้ค่ะนะคะ ถ้ามาจะเจอห้างทองป่าตองสองกับตึกสวยๆตรงนี้นะคะ ถนนจะเป็นวันเวย์ค่ะ ถ้ามาจากตรงนู้นเนี่ยจะเห็นป้ายนะคะ The Royal Paradise ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะติดกับธนาคาร กรุงศรีค่ะ เห็นป้ายธนาคารกรุงศรีตรงนี้ไหมเนี่ยค่ะ จะมีธนาคารกรุงศรีอยู่ตรงนี้นะคะ ในนี้มีร้านอาหารอยู่หนึ่งร้านชื่อร้าน Honeymoon นะคะ เจ้าของเป็นคนน่ารักมากค่ะ คุยสนุกมากๆเลย แล้วก็อาหารน่าทานมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปที่ร้านเขาดูค่ะว่าร้านเขาเนี่ยเราไปขอดูเมนูก่อนเนาะแล้วก็มีอะไรอะไรน่าทานบ้างนะคะ ร้านเขาจัดสวยนะเขาใช้ออดอกไม้กับต้นไม้ปลอมเข้าไปจัดในร้าน เป็นไอเดียที่แบบดีมากเลยอ่ะคือเข้าไปแล้ว บรรยากาศเหมือนกับแตกแตกต่างจากข้างนอกสัญญาณหายไปนิดนึงหวัดดีค่ะน้องพลอย ถ้าน้องพลอยมาป่าตองนะ ร้านนี้ก็น่าทานมากเลยค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็ผัดไทยอาหารจานใหญ่มากอ่ะแล้วก็ผัดวันนี้พี่ลองทานผัดไทยใส่หมูนะอร่อยอ่ะแล้วก็จานใหญ่โอ้โหตกใจเลยเจออาหารจานนี้แบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็พี่เขาก็เป็นคนน่ารักอ่ะเราถึงร้านแล้วค่ะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ Honeymoon นะคะร้าน Honeymoon เนี่ยอยู่ในซอย The Royal Paradise นะคะ ป้ายประมาณนี้เลย นะคะเขาก็จะมีอาหารราคาพิเศษอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ อาหารด้านอื่นก็จะมีนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราเข้าไปในร้านนะคะ ด้านนอกเนี่ยค่ะเนี่ยคือต้นไม้ปลอมที่จัดอะแต่แบบ เยอะนะเนี่ย ลงทุนเยอะนะ คือคือแต่ละต้นน่ะสวยๆแล้วสะอาดด้วยนะ ไม่ได้มีฝุ่นกงฝุ่นเกาะเลยอะ คือบรรยากาศแบบเนี้ยที่อยู่ในป่าตองเนี่ยอยู่ในใจกลางของป่าตองด้วยนะ อยู่ใกล้ๆแบงก์ธนาคารกรุงศรีเนาะเนี่ยค่ะ คือด้านนอกเนี่ยพอเข้ามาในโซนเนี้ยคือไม่มีความรู้สึกร้อนเลยนะ คือมันเย็นขึ้นมาเลยแหละนะคะ บรรยากาศคืออากาศเย็นสบายเลย นะคะ เข้ามานั่งด้านนอกก็ได้นะคะ มีแอลกอฮอล์วางนะคะ นี่ก่อนจะเข้าร้านเขาจะได้รับ เกียรตินิยม <laughs> เกียรตินิยมมาจากแบบโอ้โหเยอะมากเกียรตินิยมของเขานะคะ ก็คือมีชื่อเสียงนั่นแหละในป่าตองช่วงที่ว่า มีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเขาก็มีคนเยอะ สวัสดีค่ะพี่นะนั่นอันนั้นคนนั้นเจ้าของร้านนะคะ พี่เคนย่านะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโมให้ดูบรรยากาศภายในร้านก่อนนะ นี่ค่ะบรรยากาศภายในร้านเนี่ยคือที่มานั่งเนี่ยคือจะนั่งสบายๆเพราะว่าแต่แต่ในในช่วงของโซฟาเนี่ยจะมีหมอน หนอนหมอนอิงให้แบบพิง แล้วนั่งแล้วมัน relax พี่เขาเปิดแอร์ด้วยนะคะ ก็คือถ้ามีลูกค้า request ก็เปิดให้แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากเปิดก็แจ้งแจ้งเจ้าของนะ อาจจะหายใจลำบากนิดนึง แต่จริง ๆ แล้วก็คือ คือในร้านเนี่ยบริเวณเนี่ยคือความสะอาดสะอ้านมีตลอดเวลานะ สวยพี่เขาเป็นคนที่แบบเน้นเรื่องคุณภาพสินค้าอาหารนะคะ นี่คือการแต่งร้านของพี่เขานะคะ ดูรอบๆนะ มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ เปิด aircon นะ แล้วก็มุมเนี้ยนำเสนอเลย เพราะว่ามุมนี้สวยมากๆค่ะ เนี่ยคือเขาจัดแบบเหมือนเรานั่งอยู่ในธรรมชาติเลยอะ คือเข้ามาแล้วบอกว่า โอ้โห พี่ใช้เงินเยอะมากเลยนะ ในในมุมเนี้ย <laughs> ดูสิ คือแบบสวยมากๆค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ แบบคือ โต๊ะนั่งอะไรก็สะดวกสบายค่ะ มาดูเมนูกันนะคะ นี่คือเมนูปกติของพี่เขานะคะ ก็จะมีราคาประมาณนี้ จริงๆก็ราคานี่ใกล้เคียงกับของที่ร้านเลยนะ ก็คือราคาอยู่ประมาณนี้ค่ะ ไก่สะเต๊ะนะคะ ของพี่เขาก็มี หกไม้เนี่ย ของโม่งมีแค่ สามสี่ไม้เองนะ ราคาแพงกว่าพี่เขาอีก นี่ตัวนี้ตัวนี้ขายดีนะคะ ตัวนี้ขายดี กุ้งสโลงเนี่ยทุกคนแบบคนมาทานเนี่ยจะชอบมากๆ พี่เขามีอาหารหลายอย่างมากๆเลยค่ะ นะคะ มีทั้งยำ อันนี้บอกการันตีได้ว่าอาหารที่พี่เขาทำเนี่ยรสชาตินี่แบบ ได้คนไทยเลยแหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้วันนี้กินผัดไทยแทบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ คือแบบรสชาติมันได้เลยอ่ะ แล้วแล้วก็อาหารจานใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จริงๆ คือผัดไทยสามารถทานได้สองคนนะ มาถึงแบบอารมณ์หิวแล้วสั่งเยอะๆ ให้ดูจานพี่เขาก่อนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นเมนูเล่มนี้นะคะ พี่เคนย่าค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยไหมคะ ถ้าช่วงนี้
มีครับมีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็สามารถดูได้ เอ่อ พี่ลดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ จากเล่มใหญ่เนี่ย
นี่อันอันนี้ถ้าเป็น อันนี้เป็นในเมนูใหญ่นี่ก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็คือใครมาเนี่ยนะ จากราคาเนี่ย ปลาน่ะ ตัวใหญ่ๆ คือทั้งตัวเลยใช่ไหมคะพี่ อย่างปลาเปรี้ยวหวานเนี่ย
ครับ ครับ
ปลาทั้งตัวเนี่ยคือ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ยังลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็คือไม่แพงค่ะ ถ้ามากันหลายๆคนเนี่ยมาทานที่นี่ก็บรรยากาศนี่เอาถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า private ได้เลยนะ เพราะว่าห้องห้องเอ่ออาหารพี่เขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่กว้างมากนะคะ แต่ว่าก็สามารถจุลักษณะจุคนได้ใน ในลักษณะที่สามารถจะเป็น private ได้เลยนั่งทานกันแบบสบายๆแล้วโต๊ะเขาก็จัดค่อนข้างห่างนะเขาค่อนข้างห่างคือไม่ได้ใกล้ชิดกับใครนะการเข้ามาพี่เขาก็จะมีการตรวจตรวจไข้ก่อนนะวัดตรวจวัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็แอลกอฮอล์มีพี่เขาจะวางหน้ากากสำรองไว้สำหรับตรงนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่มีหน้ากากมาก็ให้หน้ากากเนาะให้หน้ากากยืมใช้นะเพราะว่าตัวเจ้าของเองก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กลัวนะคะนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะภายในร้านซึ่งแบบสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็เมนูอาหารนะน่าทานมากๆจริงๆราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะคะอันนี้ลดลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะคุณโทนี่นี่ค่ะเอ่ออยากให้พี่ช่วยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะพี่เพราะว่าบางทีมุ่งมีลูกค้าฝรั่งเข้ามาดูในในไลฟ์สดด้วยว่าเอ่อร้านอาหารพี่เปิดเอ่อยังไงราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
We open from eleven in the morning till uh, at the moment till nine o'clock, nine thirty at night.
ค่ะ
Uh, normally we open uh, eleven in the morning till midnight.
เอ่อทุกวันไหมคะเปิดทุกวัน
Every day, every day, seven days a week.
โอเค โอเคแล้วก็ในเมนูนี้พี่ยังลดตอนนี้โปรโมชั่นอีกลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
Um, twenty percent discount, yes.
อ่าช่วงนี้นะคะ
Yes.
โอเคขอบคุณค่ะอ่าก็ตอนนี้ร้านอยู่ที่ตรงไหนนะคะพี่พูดเป็นภาษาอังกฤษ
Uh, Ro- in front of the Royal Paradise Hotel, Royal Paradise Patong Beach.
อืมโอเคค่ะได้ขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือ owner นะคะเป็น owner ของเจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้านของที่นี่เลยนะคะควบคุมเรื่องคุณภาพของอาหารรับรองได้ว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะมาทานอาหารที่นี่นะคะป่าตองนะคะยังมีร้านอาหารเปิดอีกมากมายค่ะนะคะแต่ว่าอาจจะมาแล้วดูดูรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วไม่มีร้านไหนเปิดจริงๆมีนะคะใกล้ๆนี่คือโซนกลางๆของป่าตองเลยนะอยู่เอ่อเรียกว่าอีกนิดเดียวก็จะถึงเอ่อซอยบางลาเลยนะคะตรงนี้ก็คือเป็นโซนตรงนี้จริงๆแล้วพี่เขาอยู่ใจกลางของส่วนของป่าตองนะคะร้านนี้นะคะในเมนูเนี่ยราคาอาหารลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเผื่อว่าจ้า I miss you too Kate uh, Cat and Tony นะคะ If you come here or you have some friend allow in uh, still uh, everybody still in Patong please uh, information this uh, live uh, video for your friend too because uh, the people who still have business in Patong they are still you know still alive <laughs> นะคะขอบคุณมากๆค่ะ คุณโทนี่นะคะเอ่อโทนี่ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คอยติดตามไลฟ์สดของเราตลอดเลยนะคะ ฝากแนะนำร้านอาหารนะคะ ร้านนี้ด้วยนะคะเอ่อมีอาหารดีๆบริการนะคะ อาหารอร่อยรับรองยกนิ้วให้ค่ะนะคะ ว่าคุณมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ การบริการเจ้าของร้านเป็นคนน่ารักมากๆค่ะ อาหารได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ถ้ามาที่ป่าตองอย่าลืม Honeymoon Honeymoon ใช่ไหมคะพี่
Honeymoon ครับ yes Honeymoon Restaurant
ฮันนีมูนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เข้ามาที่นี่รับรองว่าได้รับการบริการที่ดี บรรยากาศดี ยกนิ้วให้ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> น่ารักมาก